สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราพบกับ BY Station นะครับ วันนี้นะครับ BY Station นะจะพาทุกท่านโอนเงินจากแอปพลิเคชัน MyMo นะครับไปธนาคารอื่นกันนะครับ ซึ่งถ้าใครดูช่องของเรานะครับ เราเคยทำคลิปนี้ไปแล้วแหละ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะเป็นการอธิบายครบทุกฟังก์ชันในการใช้งานของ MyMo เลยนะครับ ว่าโอนไปไหนได้บ้าง แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านโอนเงินโดยทำตามเรา step by step นะครับ ท่านจะสามารถโอนเงินไปธนาคารไหนที่ท่านต้องการได้ทันทีนะครับ โดยที่วันนี้ผมจะโอนเงินจาก MyMo คือออมสินนะไปธนาคารไทยพาณิชย์ให้ดูนะครับ ซึ่งถ้าปลายทางของท่านเป็นธนาคารอื่นก็เลือกต่างธนาคารกันออกไปแล้วกันนะครับ พอเราล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ขีดขีดสามขีดนะครับ ก็จะเจอเมนูแบบนี้นะครับ เมนูขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่รูปของทาง MyMo เลยนะ แล้วเราก็เลือกเมนูนะครับมาที่ฟังก์ชันโอนเงินนะฮะ ในที่ฟังก์ชันโอนเงินนั้นนะครับจะมี สาม บรรทัดนะครับ ให้ท่านต้องกรอกนะครับ ก็คือบรรทัดบนจิ้มไปเลยนะครับ ตรงจำนวนเงินก็เราจะโอนเงินกี่บาทนะครับ ผมยกตัวอย่างที่เท่านี้นะครับ จากนะครับจะมีคำว่าจากนะครับ ก็เลือกเป็นบัญชีของเราว่าเราจะโอนจากบัญชีไหนของเราไปให้เขานะครับ เราก็เลือกบัญชี ถ้าเรามีบัญชีเดียวก็เลือกได้เลย ถึงอันนี้ก็คือผู้รับนะครับ เลือกพอเลือกกดในส่วนของผู้รับนะครับ เลือกผู้ติดต่อใหม่ในบรรทัดที่สามนะครับ กดบัญชีธนาคารนะครับ จะมีธนาคารมาให้ท่านเลือกเห็นไหมฮะ ท่านก็เลือกบัญชีปลายทางที่ท่านต้องการ แล้วท่านก็พิมพ์เลขที่บัญชีไปในช่องนี้ได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เลขที่บัญชีเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นด้านบนนะครับ หลังจากนั้นกดเลื่อนด้านล่างไหมครับ เลื่อนเพื่อส่งนะครับ ทางธนาคารจะมีข้อมูลมาให้เรายืนยันก่อนว่าถูกต้องไหมนะครับ มีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ค่าธรรมเนียมฟรีทั้งหมดนะครับ แล้วกดยืนยัน เรียบร้อย เสร็จแล้วแค่นี้ สามทีกดตามผมโอนได้แน่นอนนะครับ สามารถกดที่บันทึกหน้าจอนะครับ เพื่อที่จะส่งสลิปนี้นะครับ ไปให้กับคนที่เราโอนไปได้โดยสลิปจะอยู่ในเมนูชื่อว่ากล่องข้อความนะครับ แล้วก็กดที่โอนเงิน จะเจอสลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราโอนไปนะครับ ก็จะแสดงทั้งหมดว่าเป็นวันที่โอนเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับ ยอดเงินบัญชีต้นทางปลายทางให้เราได้เห็นนะสำหรับวันนี้ก็ง่ายๆสำหรับการโอนเงินแบบนี้นะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สอง นาทีก็สามารถโอนได้แล้วใครยังทำไม่ได้ ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนแล้วก็ทำตามตรงนี้ก็สามารถที่จะโอนเงินได้ทันทีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ BY Station ของเราด้วยนะฮะใครมีคำถามอะไรสงสัย คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าคำถามนั้นเยอะๆ เราจะตัดมาทำคลิปแบบนี้กันอีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ